อย่างที่กราบเรียนวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพลังประชารัฐ
ช่วงบ่าย
ไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรค บอกว่าวาระร้อนแทบจะเป็นวาระเดียวในการประชุมวันนี้ก็คือ
อืม ค่ะ เสนอรายชื่อ
สรุปรายชื่อรัฐมนตรี ส่งนายกรัฐมนตรี
ใช่ เขาบอกเป็นกระบวนการของพรรคเขาใช่ไหมพลังประชารัฐเขาต้องมีกระบวนการใช่ไหม
เอากันอย่างนี้อย่างที่กราบอย่างที่กราบเรียนหลายครั้งนะว่าพลังประชารัฐก็หลายกลุ่มเหลือเกิน
โอ้ ใช่
เอาเป็นว่ากลุ่มที่กำลังเป็นข่าวหน้าหนึ่งขณะนี้คือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มสามมิตร
ค่ะ
ไปเปิดโผรัฐมนตรีของกลุ่มสามมิตรสักนิดสิครับว่าวันนี้ เขา จะปกป้องโผของเขาในที่ประชุมกรรมการบริหารของพรรคอย่างไร
คือจะเสนอชื่อใครที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
อ่ะไปดูชื่อกันฮะ
มาแรกเลยค่ะ
ย้ำต่อไปนี้คือโผของสามมิตรที่จะนำเสนอในที่ประชุมกรรมการบริหารวันนี้
ช่วงบ่าย
จบอย่างไร ก็โปรดติดตาม
จบอย่างไรก็เนี่ยแหละดูช็อตต่อไป เขาบอกว่าจะเสนอชื่อคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจากรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ แล้วก็มีรัฐมนตรีใหม่อีกสามท่านนะคะ หนึ่งในนั้นคือคุณอนุชานาคาสายเลขาธิการพรรคจะมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมแทนคุณสุริยะ แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ ก็จะเป็นรัฐมนตรีใหม่นะคะ ก็อยู่ระหว่างสองเก้าอี้จะเป็นกระทรวงแรงงานไหม ถ้าสลับกับพรรครวมพลังประชาชาติไทย แต่ถ้าไม่ได้ก็นั่งกระทรวงการอุดมศึกษาไปค่ะ และอีกหนึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ คืออาจารย์แหม่มค่ะ ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์ค่ะ
ก็ว่ากันตามนี้นะ
ค่ะ
แต่จะเป็นไปตามนี้ดังใจปรารถนาหรือไม่ก็บอกเราไง นี่ก็คือโผของกลุ่มสามมิตรที่เขาจะผลักดันในที่ประชุมกรรมการบริหาร
ใช่ แล้วต้องส่งต่อโผนี้ให้กับท่านนายก ท่านนายกจะเป็นคนเคาะชี้สุดท้าย
ผ่านไม่ผ่านผ่านอย่างไร
อยู่ที่ท่านนายก
แต่ในทางการเมือง ในทางการเมืองต้องคุยกันให้จบก่อนประชุมนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าในทางการเมืองคุณจะให้นายกกับมติของกรรมการบริหารพรรค
แย้งกัน
มาปะทะกันกลางอากาศไม่ได้
เออ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
สมมติว่ามติของกรรมการบริหารเขาเสนอชื่อขึ้นไปละ
อืม
นายก
ไม่เอา
เคลียร์ออก
เออ เป็นเรื่องนะ
โอ้โหโอ้โห
เขาต้องคุยกัน เขาต้องคุยกัน
มันต้องคุยกันมันต้องจบก่อนประชุม
อืม ใช่ มันต้องคุยกัน
ธรรมชาติการเมืองมันต้องจบก่อนประชุมเขาจะไม่เอาเรื่องร้อนๆไปจบกลางที่ประชุมเพราะมันเสี่ยงต่อการแตกหัก
ทุกเวทีโดยปกติเขาคุยกันนอกรอบก่อนทั้งนั้นแหละพอเข้าที่ประชุมก็แค่สแตมป์รับรองไม่ต้องมานั่งเถียงด่าอะไรกันเยอะ
ถูก ถูก ถูก
อืม